รับเสนอเมอริโกจัง
또라이.
อ่าอ่าเจอ
아니, 너 이러면 불쌍한 또라이. 또라이,
รับเสนอเมอริโกจัง
또라이.
เอาแถวตอนเช้าครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ การทำงานก่อสร้างเกาหลีใต้เข้าแบบนะครับห้าคนนะครับ วันนี้อากาศดีครับ นะครับ งานเกาหลีใต้นะครับใครที่จะมานะครับ โอ้ยบ่ได้ยินหยังเลย <laughs> เอา
มันไม่ได้เฮ็ดให้มันแล้วนี่มันหลวกหูซื่อ
<laughs> เออ ช่างเหล็กกำลังมัดเหล็กนะครับ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับผม งานก่อสร้างเกาหลีใต้วันนี้นะครับ ก่อสร้างทำสะพานนะครับ ช่างเหล็กมัดเหล็กนะครับ รอเลิกงานครับ ก่อสร้างเกาหลีใต้ วันนี้เลิกบ่ายสามโมงครับ อากาศร้อนนะครับ เข้าก่อนเวลาแล้วก็เลิกก่อนเวลานะครับ ช่วงหน้าร้อนนะครับ อากาศร้อน นั่งรอกลับห้องนะครับ บรรยากาศร้อนครับ เกาหลีใต้ช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือน กรกฎาสิงหานะครับ สิงหาคม อากาศร้อนนะครับ เลิกก่อนเวลาเข้างาน เช้าตรู่นะครับ